สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องยายแหล่แชลแนล <laughs> โอ้ ฮ้อนอ้าวเด้อพี่น้อง อยู่ภูเก็ตฮ้อนตะไนค่ะ เนี่ย จัดช่อมื้อวานนะคะ ได้แบบนี้ล่ะ เห็นปะ ด้านนี้สิเอาอันสับปะรดสีเด่นๆ นะคะ มาใส่ แล้วก็จะเอาไปแขวนนะคะ อันนี้แล้วแล้วช่อหนึ่ง อันต้นสีมันงามๆ นะ อยู่หม่องเฮ็ดงาน เดี๋ยวแหล่เอาไปใส่มื้อนี้ เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ เอาขึ้นต้นไม้ให้เบิ่งมื้อนี้ แล้วก็ถ้าต้นเก่าๆ ต้นเก่าๆ ที่เฮาอันเฮ็ดไว้แขวนไว้นะคะ มันจะเป็นจั่งซี้ เนี่ย เฮาตัดหน่อมันออกเนาะ ต้นเก่าเพิ่นก็จะตายค่ะ แล้วก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ มันโทรมนะคะ มันโทรม แล้วก็สิเอามาใส่กระถางใหม่ กระถางนี่ขนาดนี้รู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นกระถางนี้ เสียงแหบ อันแหล่บ่สบายนะคะ แหล่เป็นหวัด พ่อใหญ่แฟรงค์กลับยโสแหล่ไข้ใจค่ะ ไข้ใจแล้วก็เป็นหวัด ออกพาราก่อนนอน เสียงแหบๆ ได้ยินเสียงแหล่บ่ตัดนะคะ ตรงนี้มันแห้งแล้วนะคะ มันแห้งเราก็ตัดแล้วก็เอามาร้อยใหม่ แล้วก็จะขึ้นกระถางที่ใหญ่กว่ากัน แล้วก็เอาหน่อใหม่ใส่นะคะ มันจะมีหน่อที่เราตัดแยกออกมาไว้เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย จังซี้ สวยไหมคะ หน่อแบบนี้ถ้าเป็นสับปะรดใหญ่ สับปะรดสีรุ่นใหญ่ มันจะแพงนะคะ หน่อละ 80 หน่อละ 100 แต่ว่าถ้าจะเป็นสับปะรดสีรุ่นเล็กจังซี้ หน่อละ 20 บาท เนี่ยนะคะ แต่ว่ามันก็จะออกให้เฮาเรื่อยๆ นะคะ ซื้อมาเฮาก็มาเลี้ยงไว้ เลี้ยงถิ่มๆ ทุ่มๆ ไว้ บ่ต้องไปจริงจังอิหยังกับมันหลาย ถ้าออกหน่อมาเฮาก็ตัดแยกออกมา แล้วก็มันก็จะแตกไปเรื่อยๆ โอ้ น้ำ เนี่ย มื้อนี้แหล่ว่าแหล่สิมาเว้าเรื่อง เลือกโรงเรียนกวดวิชา ที่เฮาสิเอาลูกไปติวนั่น เลือกแบบใด มีหลักเกณฑ์หยังให้เลือก ตอนแรกที่แหล่คิดว่าต้องเอาลูกไปติวนะคะ สิ่งแรกที่หาก็คือหาในเฟซเนาะ เบิ่งในเฟซที่เขาเจ้าโฆษณานั่นล่ะ เหมือนกับเสี่ยงดวงเลยเนาะ เสี่ยงดวงเอา เดาเอารอบแรก เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่า อันหม่องกวดวิชาที่เฮาสิส่งลูกไปเนี่ย มันสิได้มาตรฐานส่ำใด มันสิได้ตามที่เฮาหวังบ่ จั่งซี้แหม ก็ส่ำเสี่ยงดวงก่อนรอบแรก ตอนแรกอันแหล่ส่งไป แหล่ส่งลูกไป อยู่นนทบุรีนะคะ กวดวิชาอยู่นนทบุรี เป็นของครูผีฟ้า ครูผีฟ้าลาวเป็นอันทหารอากาศ กะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ อันคุณแม่ของแฟนลาวก็ดูแล ซักผ้าซักหยัง ดูแลที่พักที่นอนให้เด็กนะคะ เพิ่นจะรับครั้งละประมาณ 20 คน บ่รับหลาย เพราะว่าเขาเจ้าต้องเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้เด็กน้อยกินนะคะ แล้วก็ซักเสื้อซักผ้าให้พร้อม ตอนนั้นน่ะ ในราคาที่จ่ายไป 20,000 21,000 22,000 23,000 ประมาณนี้ค่ะ 20 มื้อ ทั้งกินทั้งนอนทั้งซักเสื้อซักผ้า เบิ่งดูแลรับผิดชอบลูกให้เฮาน่ะ ตีใส่มื้อละ 1,000 ก็ถือว่าบ่แพงนะคะ เพิ่นรับผิดชอบชีวิตลูกเฮานะคะ บาดนี้อันค่ายาค่ากินเด็กน้อยมันก็สิเป็นค่ายาสีฟันแหน่ ค่าขนมเซเว่นแหน่ มันใกล้เซเว่น ค่าขนมเซเว่นแหน่ ก็สิแม่ไพก็จ่ายไปประมาณมื้อละ 50 บาทนี่แหละ บ่ได้ให้ลูกหลายด้วยซ้ำ ให้มื้อละ 50 บาท ก็บ่มีเงินเนาะค่ะเนาะ ประหยัดเงินไว้อยู่เด้ ประหยัดอยู่ ใช้แบบประหยัด เฮาสอนให้ลูกประหยัด เขาก็ประหยัดได้ แต่ว่าอันยามอันที่เฮาบ่เห็นน่ะ มันสิใช้ส่ำใดก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าแม่ไพให้ส่ำนั้น แล้วก็สั่งไว้ว่าห้ามไปยืมหมู่ สั่งลูก หมู่ก็ขอเงินพ่อแม่กินคือกัน เพราะฉะนั้นเจ้าอย่าไปยืมหมู่ ยกเว้นตอนใดที่เงินแม่ไพบ่ทันอีหลี แม่ไพก็สิบอกลูกว่า ยืมหมู่กินจักมื้อก่อนเด้อลูก เดี๋ยวแม่โอนเงินให้ มีอยู่ ยามมันบ่มีมันก็บ่มีเด้เนาะเงิน ถ้าเฮาเลี้ยงลูกให้มันนั่นสบายโต ร่ำๆ รวยๆ เฮ็ด มีเท่าใดก็ส่ง มีเท่าใดก็ส่งเนี่ย ก็จะลำบากเฮาอยู่นะคะ ลำบากเฮาผู้เป็นแม่ แล้วก็ฝึกนิสัยลูกไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าลูกแม่ไพเลี้ยงมาแบบทุกข์ๆ บ่แม่นว่าแกล้งทุกข์นะคะ <laughs> บ่แม่นแหล่แกล้งจนดอก แต่ว่าแหล่บ่มี ยามบ่มีสิให้นี่ก็บ่มีอีหลีนะคะ ก็ต้องให้รอนะลูกนะ รอนะ มัดจุกใส่กันไว้ก่อน เพราะว่ายามเฮาขึ้นกระถางนี่มันสิเหี่ยได้ มัดจุกไว้ บัดทานั้นพอมันขึ้นมาแตกหน่อแตกหยังมา มันแตกกอใหญ่ขึ้น เฮาก็ตัดออกได้ค่ะ ตัดออกจากกันแยกไปใส่อีกกระถางหนึ่ง อันนี้ถ้ามันน้อยหลายใส่กระถางใหญ่มันไม่สมส่วน มันก็ไม่สวยนะคะ แต่ว่าที่ใส่หลายแป๊บเดียวมันก็แตกแล้ว จั่งซี้บ่ สีงามบ่ ก็ส่งไปติวนำเพิ่นค่ะ อันผู้ที่มีลูกว่าสิเอาไปติวนี่ ถ้าสนใจนะคะ ก็ส่งข้อความมาหายายแหล่ได้ ยายแหล่จะเอาเพจเพิ่นให้ จะเอาเบอร์โทรเพิ่นให้ ที่จริงแล้วก็อยากเอาเพจของเขาเจ้าที่เขาเจ้าลงในเฟซน่ะเนาะ สิมาใส่ปกหน้าคลิปยายแหล่อยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ขออนุญาตเพิ่น สมมุติว่าเฮาใส่ไปมันก็จะเป็นการโฆษณาให้เพิ่นนำ แต่ว่าเฮาก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อน สิขออนุญาตเพิ่นก่อนอยู่ดอกว่าเอาหน้าเพจเพิ่นน่ะ หน้าเพจโรงเรียนกวดวิชาเพิ่นน่ะ เอามาใส่หน้าเป็นปกคลิป คลิปนี้ได้บ่ มันก็ต้องขอเพิ่นก่อนนะคะ บาดนี้พอส่งไปเรียนไปติวเนาะค่ะ เพิ่นก็สิพาไปสอบ เด็กน้อยสิเริ่มสอบ สอบทหาร สอบช่าง สอบอิหยังนี่ เขาสิเริ่มสอบไปได้แต่อายุแต่ ม.3 แหล่ก็บ่ฮู้กฎของแต่ละโรงเรียนนะคะ แต่ว่าเตรียมทหารนี่ จบ ม.4 จบ ม.4 จั่งสอบได้ แล้วก็เด็กน้อยก็สิเริ่มสอบไปได้ถึงประมาณ ม.5 ฮอด ม.5 แล้วก็เบิดเด้อค่ะ อายุเขาจะเกิน ส่วนใหญ่แล้วอายุจะเกิน พอเกินแล้วก็ต้องรอจบ ม.6 แล้วจั่งไปสอบนายสิบ จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ โรงเรียนนายสิบตำรวจ โรงเรียนนั่น นายสิบทหารจั่งซี้ เขาเจ้าสิสอบได้ตอนเด็กน้อยมีวุฒิ ม.6 จบ ม.6 แล้วอายุนั่นน่ะ จะสอบได้เลย แต่ว่าเด็กน้อยที่จบ ม.3 ไปนี่ ไปสอบเรียนนี่ จะไปสอบ จะมีโอกาสเรียนก่อนเนาะ บ่ต้องไปเสียเวลาเรียนจนจบ ม.6 นะแม่ค่ะ ก็เลยส่งไปก่อน ส่งไปโรงเรียนช่าง แต่ว่าก็คือเว้าล่ะ ระเบียบของแต่ละโรงเรียนก็ไม่เหมือนกันที่เฮาสิไปสอบเนาะ บาดนี้พอไปเรียน ไปเรียนแล้วคือจั่งโรงเรียน ค่าใช้จ่าย หลังจากสอบเข้าไปแล้วลูกเจ้าเนี่ย ค่าใช้จ่ายแต่ละโรงเรียนมันก็จะต่างกันนะ คือจั่งโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือที่อ้ายดิวไปเรียนเนี่ย 2 ปีแรกต้องพักอยู่ในโรงเรียน ค่าหอค่าหยังซี้มันก็บ่ได้เสียเนาะ แต่ว่ามันก็จะเสียค่าอาหาร ค่านั่นค่านี่ นายดิว แม่ให้มื้อละ ช่วงนั้นเนาะ แม่ให้มื้อละประมาณ 150 นี่ล่ะ ก็ถือว่าลูกนี่อยู่แบบจำกัดจำเขี่ย แม่บ่ได้ให้หลายนะคะ บ่ได้ให้เงินก้อนให้ลูกไว้ เพราะว่าแม่ก็บ่มีคือกัน ก็ให้ลูกไปตามให้ขอมา ขอมาเงินเบิดละเด้อแม่ แม่ก็โอนให้ แล้วก็มันก็อยู่ในแบบประหยัดอยู่ค่ะ ถือว่าประหยัดอยู่ บาดนี้พอขึ้นปีที่ 3 เจ้าก็สิได้ไปเช่าหอข้างนอกให้ลูกเด้ เช่าหอนี่ก็บ่ต้องไปหนักใจนำเขา เขาจะมีรุ่นพี่พาไป อันกินเบียร์ก็บ่ต้องไปหนักใจนำเขานะคะ รุ่นพี่พากิน อันนี้คือลูกใครลูกมันนะคะ แล้วแต่ลูกนะคะ ลูกบางคนเขาเจ้าก็ไปสอบต่อได้เด้ อันหมู่นายดิวนะคะ เขาเจ้าเรียนจบแม่นบ่ พอจบจากช่างกรมอู่ทหารเรือ เขาเจ้าก็ไปสอบ สอบเรียนการไฟฟ้าต่อ สอบต่อนายสิบทหารเรือ เขาเจ้าก็ไปได้นะคะ เพราะว่าความเพียรของแต่ละคน ของลูกแต่ละคนมันจะบ่คือกัน ลูกข่อยมันเพียรได้ส่ำนี้ ข่อยก็บอกแล้ว นี่ล่ะความเพียรของลูกข่อยได้ส่ำนี้ เพราะฉะนั้น อันดีบ่ดีนี่มันก็อย่าไปโทษสถาบันนะคะ โทษลูกเฮานำ โทษเงินเฮาพร้อมว่าเฮา ถ้าลูกไปสอบติดแล้วนี่ เฮาสิมีปัญญาส่งบ่ แล้วก็ช่วงที่ลูกไปสมัครสอบนี่ สอบเรียนต่อน่ะ เจ้ามีเงินจ่ายค่ารถให้มันไปบ่ หรือจะมีเงินค่าสมัครให้มันบ่ ช่วงนั้นนายดิวก็บ่แม่นว่าแม่ปิดโอกาสลูกนะคะ นายดิวก็ไปสอบ พอเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือปีแรกแม่นบ่ อายุมันยังบ่เกินที่สิไปสอบเตรียมทหาร แล้วก็ไปสอบอันเรียนต่อช่างฝีมือทหาร อ้ายดิวก็ไปสอบคือกันนะคะ ความเพียร ถามว่าความเพียรลูกมีบ่ ก็มีระดับหนึ่ง เพราะว่าลาวไปสอบ 2 ปีแรกอะ ลาวไปสอบอยู่ แต่ลาวสอบบ่ได้ สอบบ่ติดกะเลยวางไป เออ ไม่เป็นไรนะลูก สอบบ่ติดก็บ่ไปดอกลูก แต่ว่าค่าสมัครมันก็หลักร้อยเนาะ เฮาคิดว่าหลักร้อยนะ แต่ว่ายามมันบ่มีหลักร้อยก็บ่มีนะพี่น้อง ก็ให้ลูกอยู่ โอนให้ลูกไปอยู่ ไป ไปสอบเรียนต่อสถาบันอื่น ที่เพิ่นคิดว่าจะก้าวหน้า เด็กน้อยก็ต้องมีความก้าวหน้า มีความฝันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันสอบบ่ได้กะเอาส่ำนี้ สอบบ่ได้กะส่ำนี้ก็ดีแล้วลูก เฮาก็ให้กำลังใจลูกไปนะคะ ความเพียรของเขามี สมองเขาหันไปบ่รอดจั่งซี้นะ ลูกเฮาเก่ง แต่ว่าลูกผู้อื่นเก่งกว่าจั่งซี้นะคะ บาดนี้พอไปติว การที่ไปติวเตรียมทหาร โรงเรียนทหาร สอบเข้าโรงเรียนทหารนี่ บ่แม่นว่าไปติวแต่เฮ็ดข้อสอบนะคะ เขาจะติวร่างกายให้ด้วย ช่วงบ่ายคุณครูก็สิพาไปแล่นออกกำลังกาย ไปวิดพื้น ไปว่ายน้ำ โรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือหรือทหารเรือนี่ คุณต้องว่ายน้ำเป็นนะคะ ถามว่าเด็กน้อยอยู่บ้านลูกเจ้าน่ะว่ายน้ำเป็นยัง ถ้าว่ายน้ำบ่เป็น เสนอแนะว่าให้ไปจ้างสอนเลยค่ะ คือจั่งยโสนี่สิเป็นโรงแรมกรีนพาร์ค ข้อยเอาลูกข้อยไปเรียนหั้นแต่น้อยๆแล้ว เรียนว่ายน้ำ มันมีสระว่ายน้ำอยู่หั้นเนาะ ก็ไปจ้างเพิ่นเรียนเลยค่ะ ประมาณ 1,500 1,500 2,000 10 ชั่วโมงเป็นค่ะ เด็กน้อยน่ะ นายโดมเอาไปเทื่อแรกนั่น นั่งไห้อยู่ข้างสระว่ายน้ำ โดมย้าน โดมย้าน อันนี้คือแม่ต้องเป็นคนผลักดันนะคะ เป็นคนผลักดัน เป็นคนสนับสนุน เป็นกำลังใจ เป็นกำลังเงิน ทุกอย่างเลย ตอนเอาลูกไปเรียนนั่น นายโดมลาวไปเรียนช่วงนั้นลาวประมาณสัก 5 ขวบ 6 ขวบนี่แหละค่ะ ไปเรียนพร้อมกันกับอ้ายดิว ไปเรียนว่ายน้ำ แม่พาไป ก็เป็นค่ะ หลังจากนั้นพอคุณไปติว เขาเจ้าก็สิพาไปดึงข้อ ดึงข้อ เขาดึงข้อจักเทื่อ ต่อจักนาที เขาจับเวลาให้ พาเฮ็ด พาว่ายน้ำ พาวิดพื้น เตรียมร่างกาย ถ้าคุณน่ะ สอบภาคทฤษฎีผ่านได้ ภาคปฏิบัติร่างกายนี่คุณบ่ต้องห่วง ประมาณนั้นเลยค่ะ คือแบบเขาฝึกให้เจ้านะ ถ้าเจ้าอยู่บ้านเจ้าสิเบิ่งบ่ ลูกติวข้อสอบจั่งใด ลูกมันไปว่ายน้ำบ่ ลูกมันออกกำลังกายบ่ เจ้าบ่มีหลักมีเกณฑ์ เจ้าบ่มีหลักในการสอน คือโรงเรียนติว เขาติวน่ะ เขาฮู้ว่าผลักหม่องใด ลูกเจ้ามีจุดด้อยหม่องใด เขาจะซอยหม่องหั้นนะคะ แต่ว่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนี่บ่ต้องว่ายน้ำ บ่มีสอบว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าเกี่ยวกับทหารเรือ กรมอู่ทหารเรือเนี่ย ต้องว่ายน้ำค่ะ ต้องสอบว่ายน้ำนำ แข่งกัน บาดนี้ถามว่ามีเส้นมีสายบ่ มันก็น่าจะมีบ้างนะคะ มันก็น่าจะมีบ้าง มันก็ต้องมีบ้างล่ะค่ะ เนาะ คือจั่งลูกตำรวจ ลูกทหารนี่ เขาเจ้าก็จะมีคะแนนให้ อยู่แล้ว ตื่มไปให้จั่งซี้เนาะ เฮาเป็นลูกชาวนานะคะ ชาวนาตาดำๆ ตีนดำๆ มือแตกๆ เฮาก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของแต่โรงเรียน แต่โรงเรียน บาดนี้ถ้าผู้ใดสิไปสอบนายสิบ โรงเรียนนายสิบในช่วงที่จบ ม.6 แล้วนี่ ก็คือสิ่งที่เจ้าสิสามารถซ่อยลูกได้คือ ลูกต้องเรียน ร.ด. ไว้ เรียน ร.ด. ไว้นะคะ ก็จะมีคะแนนเสริมให้ไปนะคะ นี่ก็คือเฮาซ่อยลูกได้ส่ำนั้น บาดเวลาเพิ่น แหล่เว้าไปถึงโรงเรียนช่างฝีมือทหาร เขาจะมีเบี้ยเลี้ยงให้ สมมุติว่าเจ้าจะสอบติดเนาะ เขาจะมีเบี้ยเลี้ยงให้เด็กน้อย ภาคปกตินี่เขาจะมีให้เดือนละ 2,000 บาท 2,000 บาทนี่เจ้าอย่าไปคาดหวังกับมันหลายเด้อค่ะ อย่าสิคิดว่า อู้ ลูก เพราะว่าตอนแรกแหล่ก็คิดว่า โอ้ เฮาก็จะต้องบ่ต้องเสียเงินให้ลูกหลายเนาะในการกิน การอยู่โรงเรียนมีที่พักให้บ่ พักได้ แต่ว่าเด็กน้อยมันสิอยากพักบ่ ลูกยายแหล่ออกไปพักข้างนอกนะคะ ในโดม เพราะว่าเด็กน้อยก็อยากมีชีวิตอิสระ จันทร์ถึงศุกร์ เขาอยู่ในโรงเรียนแล้ว เขาก็บ่อยากอยู่ อยากออกไปหายใจข้างนอกบ้าง อยากย่างไปเซเว่นบ้าง อยากย่างไปสูดควันรถอยู่ข้างถนนบ้างจั่งซี้ อยากไปหลอยกินเบียร์บ้าง อันนี้คือชีวิตคนนะคะ บ่แม่นแต่ว่าคาดว่าลูกกูไปแล้วสิไปอยู่ในกรอบในฮอย โอ้ โรงเรียนทหารเขาเจ้ามีหม่องให้พัก เด็กน้อย 300 กว่าคนสิมีอยู่ดอกค่ะ ที่พักอยู่ในหอประมาณสักสองคนสามคนนี่ล่ะ หมู่ในโดม บาดค่าใช้จ่ายล่ะ แม่นหอ ค่าหอข้างนอกนะคะ ก็จะไปหารกันกับเพื่อนร่วมชั้น แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องไปหารกัน หารค่าเช่าข้างนอกก็ตกประมาณเดือนละ 1,000 กว่าบาท หารกันสี่คน สี่คนห้าคน รวมค่าน้ำค่าไฟตกไปประมาณ 1,300 1,400 ถ้าสมมุติว่าเช่าอยู่นำกันสองคน หน้าหอ หอหน้าโรงเรียนจั่งซี้เนาะ สองคนก็จะแพงขึ้นไปอีก 2,000 กว่าจั่งซี้ ค่าหอมันก็อยู่ประมาณ 4,000 5,000 รวมค่าน้ำค่าไฟนะคะ เขาก็จะกำหนดว่าบ่ให้อยู่นำกันเกินสี่คนจั่งซี้ อันนี้คือเป็นค่าใช้จ่ายย่อยเข้ามา แล้วก็ค่าอยากค่ากินลูกอีกล่ะ วันศุกร์ออกจากโรงเรียน ก็เป็นเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ตอนแลงนี่ต้องกลับเข้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ลูกเจ้าอีกล่ะ ปีแรกนี่ เด็กไม่ได้ถือโทรศัพท์นะคะ เขาไม่ให้เอาเข้าโรงเรียนเลย บาดนี้ส่วนเกณฑ์การที่ว่ามื้อนี้ลูกสิได้ออกบ่ได้ออกนั่น ก็ขึ้นอยู่กับฟ้ากับลมเลยค่ะ บ่ต้องไปคิดว่า บ่มีมาตรฐาน บ่มีมาตรฐานที่ว่า เออ อาทิตย์นี้ลูกข้อยได้ออก เขาจะกักตัวช่วงแรกๆ นะ จะกักตัวแล้วพ่อแม่สิวุ่นวายเรื่องว่า เออ ลูกได้มาหรือบ่ได้มา จองตั๋วเครื่องบินไว้ก็มีนะคะ จองตั๋วเครื่องบินไว้ให้ลูกเรียบร้อยแล้ว พอฮอดมื้อครูกักค่ะ กักหยัง มันหลอยเอาโทรศัพท์เข้าไป กักหยัง มันเฮ็ดผิดระเบียบนิดๆ หน่อยๆ เขาก็จะกักตัว เป็นการฝึกทหารนะคะ แบบ คงจะแบบว่า ฮอดมื้อหนึ่งจะเป็นทหารมาน่ะ ไม่มีอะไรตายตัวนะ ถ้าเกิดเขาเรียกตัวฉุกเฉินเจ้าก็ต้องไป ประมาณนี้นะคะ แต่พ่อแม่ก็ต้องรับได้นะคะ พ่อแม่ต้องรับให้ได้ว่า เออ นี่ล่ะ มันบ่มีอิหยังตายตัวสำหรับการเป็นทหาร นักเรียนทหารนะคะ บาดนี้ชื่อลูกนี่ เขาสิให้ย้ายเข้าโรงเรียนเลย ย้ายไปอยู่โรงเรียนของเป็นกรมทหารเลยนะคะ ค่ารักษาพยาบาลอิหยังนี่ก็สิเป็นในรูปแบบของข้าราชการประมาณนั้นนะคะ มื้อแรก แหล่ก็สิเว้าแบบสับสนแหน่เนาะ สับหน้าสับหลังเนาะ เพราะว่าแหล่บ่มีสคริปต์ ไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้ อยากเว้าหยังข้อยก็เว้า ข้อยอัดคลิปไปแหน่ ข้อยขี้คร้าน ข้อยก็ลบออกนะคะ มื้อแรกของโรงเรียนช่างฝีมือทหารนี่จะถือไปเลย สอบได้แล้วไปมอบตัวเนี่ย เตรียมไปเลยนะคะ ประมาณ 53,000 นะคะ เงินสดถือไปเลย เพราะว่าเขาจะมีโต๊ะ โต๊ะให้คุณจ่ายเลยนี่ ค่ารองเท้า ค่าตัดชุด ค่าจุ๊ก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  เขาจะเรียงไว้เลย คุณเดินเลย เดินตามแถวไปเลย เดินไปเลย แล้วก็เตรียมเงินจ่ายนะคะ จ่ายเลยค่ะ เขาสิมีบิลบาทสุดท้ายเนาะ เขาจะให้เจ้าถือบิลจุ๊กจุ๊กจุ๊ก โอ้ เจ้าได้บิลหยังแน่ ไปฮอดโต๊ะสุดท้ายจ่ายเงินเลยค่ะ จ่ายเงินเขาสิรวมยอดออกมา 50,000 กว่าๆ 52,000 53,000 ประมาณนั้น เจ้าก็จ่ายไปเลย แล้วก็ฮอดมื้อที่เจ้าไปส่งลูกโรงเรียนเนาะ เขาก็จะมีให้ มีแจกให้เด็กน้อยค่ะ ก็ถือว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นมาตรฐานดีอยู่ค่ะ สำหรับโรงเรียนกรมอู่ ช่างกรมอู่ทหารเรือ แรกเข้านี่ประมาณ 30,000 32,000 ประมาณนั้นนะคะ ค่าเทอมบ่แพงดอก ค่าเทอม 1,000 กว่าบาท โรงเรียนช่างฝีมือทหารก็คือกัน ค่าเทอมก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทนี่คือคุณจ่าย แต่ว่าก้อนแรกที่คุณจ่ายไปเนี่ยมันก็จะเป็นค่าอุปกรณ์การเรียน ค่านั้นค่านี้ ที่เราต้องจ่ายนะคะ บาดนี้ยามลูกสิกลับบ้านนี่ เจ้าอย่าไปห่วงนะ อย่าไปหวัง ก็คือแหล่เว้า คือยายแหล่เว้าไปว่า เจ้าอย่าไปหวังว่าลูกเจ้าสิได้กลับบ้านบ่ หวังได้ แต่เผื่อความผิดหวังไว้ด้วย ผู้ใดบ้านเขาเจ้าอยู่ในกรุงเทพฯเนาะ ลูกกะสิได้กลับไปหาครอบครัวบ่อยๆ แต่ว่าสำหรับยายแหล่นี่บ่ค่อยได้กลับค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยค่ารถ ค่อยากค่ากิน ถ้าให้ลูกพักอยู่ในหอซะ วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่เจ้าพักอยู่ในหอแล้วก็แม่จ่ายค่ากินเจ้าไปจักประมาณ 1,000 ซี้เนาะ ลูกก็กินจนท้องแตกพู้นล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสิให้ลูกกลับยโส ค่าตั๋วรถทัวร์ไปกลับก็ประมาณ 900 ค่าอยากค่ากินมันอีกระหว่างทางล่ะ แล้วค่ากลับมาสิเข้าหอพัก เข้าโรงเรียนอีก นี่มันคือเป็นค่าใช้จ่าย ยายแหล่ก็ตัดปัญหาตรงนี้ไป คือว่าแม่จ่ายให้เจ้ากินอยู่กรุงเทพฯซะเนาะ ฮักอยู่ดอก บ่แม่นว่าแม่บ่ฮัก แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งเงินคือกัน เพราะว่าครอบครัวเฮานี่บ่ได้มีแต่เจ้าผู้เดียว บ่มีแต่อ้ายดิวกับอ้ายโดม มีน้องนิกกี้ มีแม่ มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ต้องกินนำเฮานำ หน้าที่ของแม่นี่รับผิดชอบก็หลายอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าอยู่โรงเรียนแล้ว เฮาประหยัดอยู่หอนะคะ เฮาประหยัดไปได้ ความฮักเฮาก็จั่งพ้อกัน ฮักอยู่คือเก่า แต่ว่าเฮาจั่งพ้อกันเนาะ อันนี้คือครอบครัวยายแหล่มันเป็นจั่งซี้นะคะ บาดนี้ลูกก็เลยบ่ค่อยได้กลับบ้าน สำหรับผู้ที่เพิ่นอยากฮู้นะคะว่าแม่ยายแหล่นี่ส่งลูกไปติวกับไผอยู่ไส ให้ส่งข้อความมาถามได้นะคะ ก็จะบอกให้นะคะ เพื่อว่าอนาคตทุกๆคนเฮาต้องเตรียมนะคะ เตรียมให้ลูก บ่แม่นว่าฮอดมื้อละให้เขาไปสอบเอง แล้วแต่มึงเด้อ แล้วแต่มึงเด้อ จั่งซี้ ถ้าเงินเจ้ามี เจ้าก็จ่ายให้ลูกแหน่ แล้วก็ผลักดันมันไป ถ้าเฮาเป็นแม่ เฮาเป็นพ่อ เฮาบ่ชี้แนะแนวทางให้ลูก ไสลูกมันสิฮู้ ขนาดเฮาใหญ่กว่าเขาแล้ว เกิดก่อนเขา เฮายังแทบสิบ่ฮู้ เพราะฉะนั้นหาความรู้จากเฟซบุ๊ก จากโทรศัพท์ จากอินเทอร์เน็ตนี่ เฮาต้องฮู้ ฮู้ก่อน เฮาจั่งสิแนะนำลูกได้ ก็คือยายแหล่ อย่าสิว่ายายแหล่อยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นา เป็นหยังยายแหล่คือฮู้ ก็เบิ่งในโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะ เบิ่งในเฟซในเพจ แต่ว่าหม่องที่ยายแหล่ส่งลูกไปติวนี่ เขาเจ้ามาตรฐานนะคะ ถือว่าดีเลย ลูกเฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดี แต่ว่าลูกผู้อื่นก็ติดเตรียมทหาร ติดโรงเรียนดีๆ สูงกว่านี้ก็หลาย อันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับหัวลูกเขาเจ้า แล้วก็เงินที่เขาเจ้าสามารถให้ลูกได้นำนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ